ผมอยู่ไอ้ตรงสะพานขาดอะมาเลย
อ๋อ สวัสดีด้วยครับเพราะผมนายยอดเป็นโสดครับ ตอนนี้มืดมากเลยสะพานขาดไหนอ่ะ
สะพานขาดอะทางไปเนี้ยอะ
มารับทางเดิมหน่อยดิ
อืม
มีไฟปะ
ผมมีกล้องเจน
อืมไม่ได้เก็บไฟไว้อ่ะพี่อ่ะ
ให้ผมทำให้ไหม หาไฟฉายมาให้ผมดิ
เผื่อถ้าเจอนะ
แล้วก็หมวก อยู่ไหนเนี่ยผมอยู่ตรงสะพานขาดเนี่ย
เฮ้ยพี่ว่าพี่อยู่หน้าค่ายทหารเนี่ย
เอ้าเออพี่ยอดไปรอค่ายทหารเลย
เฮ้ยมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยผมเจอกระเป๋าว่ะ
อะไรอ่ะ เฮ้ยจริงอ่ะ
อีก
พี่ขาดกระเป๋าดีเลย ทำนะจัดกระเป๋าก่อน โอเค เฮ้ยมันดูแหลกๆเนาะ
เดี๋ยวเอาไฟไปให้ด้วย
อืม กระเป๋าคุณกระเป๋าสีเขียวอะกระเป๋าที่ใหญ่ที่สุดในเกมอ่ะ
ไม่ใช่กระเป๋าสีดำ
สีดำเหรอ
อืม จริงๆมันใส่มันมันเก็บน้ำหนักเยอะกว่าแต่ช่องมันน้อยกว่าเท่านั้นเอง
หายากเหรอ อ๋อ
ไหนอะพี่ยอดอยู่ตรงไหนเนี่ย
ที่เราเดินไปกลับไปมา
ไหนอะ
ตรงถนนหน้า
ไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอยู่ไหนกันแน่
พี่ยอดอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมไปรับมา
เมืองเดิมตรงเมืองเดิม
เอ้า พี่เดินลงมาทางถนนดำ
อ่าฮะ เฮ้ยทำไมวิ่งไม่ได้อ่ะ
ขาหักเปล่าอ๋อพี่ยอดคานอยู่
อ้าวจริงเหรอ
เออ
ทำไมอ่ะ
เอ้ยอย่ากดขาดีเออกดกดแซดเออวิ่งได้แล้ว
โอ้ย ชอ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 
อ่ะ กระเป๋า
มืดมองไม่เห็น
ไฟฉายกระเป๋ากับไฟอ่ะ น่ะไฟ
จะไฟนี้ไม่เอาดีกว่ามั้งเนี่ย บ้ามันส่องทางได้ที่ไหนล่ะ
ไปเร็ว ไปเร็ว
โอ้คิดได้ไฟดอกแม่งทิ้งเลยเสีย
ก็พี่ยอดบอกไฟไฟไฟก็ไฟไหม้ก็ไม่ได้บอกนี่ว่าไฟอะไร
ไฟอย่างจริงๆเลยคุณบอสบอสชแนลวัดวัดวัดเฟอร์ชแนล
บอดี้อีชแนล
อืม
อี อาร์ อี ไอ
อีอะไรอะคุณจะอืมสัตว์ จะโอ้โหมืดมาก ไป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  น่าจะรอเช้าก่อนนะ ไปไหนกันดีอะ ข้างหน้าเรานี่คือค่ายทหารเนาะ
ใช่
เก็บของนั้นหมดยัง
อ่ะพี่ อ่ะผมให้
ไหน
พี่ยอดมืดอ่ะเนี่ย กล้องเจนเนี่ย เนี่ย
อันไหนอะไม่เห็นแกเลย
เนี่ย
คือคือ
อยู่ข้างหลัง
คือต้องทำความเข้าใจว่ามองไม่เห็นใครเลยจริงๆนะครับ
เนี่ย
มืดมาก
เนี่ย
มองไม่เห็นจริง
เอ้ย
ต้องจะ
นี่
โอเคเห็นแกละ
เห็นยัง เดินมาเนี่ยเดินมาไอตาบอด ข้างหลังข้างไหน
อะ
เดี๋ยวนี่ข้างหลัง ข้างหลัง นี่
อ่า
ผมใส่ชุดพรางไงพี่ก็เลยไม่เห็น
นี่หลังก็อยากใส่ชุดนี้ดิโหมันมืดเลยยิ่ง
อันนี้อะเนี่ย
แล้วแกมีแล้วเหรอกล้องอินฟราเรดนะ
ไม่พี่เอาไปเถอะพี่ตาบอด
อ๋อ
ผมให้ตัวเอง
ฮะ
ตัวเองจะปิดเปิด
อ๋อโอเคโอเคเอาไปเริ่มเลยดีกว่าเนาะ เฮ้ย มันลำบากอันเนี้ย
เดินตามมา
แหลกๆอันเนี้ยเขาถ่ายวิดีโออยู่
ชุดให้แล้วเนี่ย
ถอดทำไมอ่ะ
เอ้าก็พี่มองไม่เห็นนั่นใจก็ได้
อ่าใส่ดีไปค่ายทหารกันดีกว่าเนาะ น้องบอสปะ
ขนาดผมถือชุดผมยังไม่รู้เลยเนี่ยว่ามันเป็นชุด <laughs> มันทำจริงๆด้วยพี่โอ้โห
เกมนี้มืดจัดๆจริงๆนะครับตามปกติอ่ะ
ไปลง
เอ้ยจริงๆพี่ตอนตอนนี้พี่พี่ใช้มือเดียวในการถือเนี่ย มือเดียวในการเล่นอ่ะ <laughs> โหดมากใช้มือเดียวในการเล่นเกมอ่ะ
อะไรมือนะขาดเหรอ
ป่าครับมือเดียว ยุงกัด
โอ้ย อ้าวพี่มืดแล้วเหรอเนี่ย
อะไรมืด เวลาของจริงเหรอเปล่า
อืม
เปล่า มากัดพูดผิด
โอ้
แค่ในร้านเกมมันลำบากเนาะเฮ้อเฮ้อ เครื่องนี้ใช้โปรแกรมแป๊บก็ไม่ได้นะใช้โปรแกรมแป๊บในการ cast เกม มันล็อกอะเนาะเครื่องแม่มันล็อก เฮ้ยญาติข้างหลังอะ
โอ้ยชุดพรางสีดำ เอ้ยสีขาวเอ้ยเออสีน้ำตาลเลย
เฮ้ยกับดักอะ
ไปแหละ
ไม่รู้เรื่อง
ระวังซอมบี้
จะไหน เฮ้ยพี่ไม่แม่นดู นั้นมีอะไรปะ
ไม่มี
ที่
ไม่ได้คุยกับพี่แบงค์นาน
อ๋อ คุณแบงค์โอริโอ
ถุย
จะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่ไหนก็ดีนะ
เปลืองแม็กว่ะ
เฮ้ย
เพราะพี่อยากได้ skill ไม่ใช่เหรอ เอาเจอที่นอนพี่ยอด
อือ
เอาไหม
ถ้าถ้าเป็น skill อะไรอย่างงี้ไม่มันไม่ดีแน่มาเด็กเกินยังไงอะ
เฮ้ยแม็กข้างในมันต้องมีข้างในดิเฮ้ย ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย ก็จะอืมอย่าหลบดิฟะ เอออย่างนั้น
เฮ้ยกระเป๋าดำเดี๋ยว กระเป๋าดำ
เออแค่ดอกกระเป๋าสีเขียวเลยบอกแก้วไปเลย
อืออืออือครบเซ็ต
เฮ้ยบั๊กอ่ะพี่บั๊กอ่ะ เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นว่าตอนนี้มันยิงกับที่เลยอะ เออได้เป็นอย่างนี้ไม่เอาเฮ้ย หมอเฮ้ย
พี่ยอดกระเป๋าเขียว
เฮ้ยพี่แม่งแม่นอยู่ โอ้ไม่นะ
กระเป๋าเขียว
เฮ้ยคุ้มกันพี่ด้วยคุ้มกันพี่ด้วย
เนี่ยแล้วก็ที่นอนเนี่ยเมาดิ เตียง
เออเนี่ยให้ช่วยหน่อย
อยู่นี่
ไหน เขาจะดอกเบี้ย วันนั้นจบแล้วอ่ะ
พี่ยอดผมจะบอกข่าวดีเก็บแล้วผมคาบกล่องไปแล้ว
พี่ขับไปนั่งไหนแล้ว
เก่งเอานี่กระเป๋าเขียว ไป
ประเด็นที่ว่า ญาติมาหา
ญาติผมอย่ายุ่ง เอือเอือตายตายเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
พิษ
แกเหรอ
พิษพิษแค่แปด
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skill ไม่พอ มัน up skill survival เนาะ
อยากได้แบบ skill เดี๋ยวเอาไป
up skill survival ให้เยอะที่สุดอะ
survival ผมเต็มแล้ว
ไม่ของก็ของแกเป็นของของตัวเองนี่นะ
โอ้โหผมจะของพี่ยอด
อะไรอ่ะ
โอ้โหเดินผ่านไปได้ยังไงพี่ยอดโอ้โหดูยืนหน้าประตูพี่อ่ะ
อะไรอ่ะ
ปืนเจ็ดนัดเอามาทำไมมายิงเล่นเลยครับ
เฮ้ยเปิดโชคดีนะเว้ย เฮ้ยผมพี่ว่าพี่ใส่หมวกแล้วน่าจะ
ไปเล่นเซิร์ฟหลังเอาพี่
ฮะ
เอาว่าตายเอาตายเอาเลยเซิร์ฟฝรั่ง
เฮ้ยไม่เอาไม่เท่ไม่เท่ไม่เท่ไปเก็บหมวกนี้ไว้ เผื่อไว้ใส่แบบตอนเช้าๆอะไรเลยดูเท่เออหมวกนี้ไว้ใส่ตอนกลางคืนเลย
พี่ก็กดเอ็นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเจอที่คาระเบิดได้เว้ย
ที่ไอ้ที่มันสีแดงๆนะ
เออสามอันนะเออนั่นน่ะ เฮ้ยเจอหมวกหมวกนายพล เนี่ยหมวกนายพลอยู่เนี่ย หมวกนายทหาร นี่เสียงเสียงปืนนายนี่ดังมากเลยอ่ะ
พี่เราขึ้นยังเนี่ย
ขึ้นอะไรอ่ะแล้วเช้ายัง
เช้าแล้ว
อาจจะ
พี่ยอดพี่เดี๋ยวเรากล้องมา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
จะได้ท็อปทิ้ง
โอเคแต่หมวกนี้แล้วมันเท่ดีว่ะ เฮ้ยพี่ชักมึนๆหัวจะอ้วกไง